สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูรถสปอร์ตไฟฟ้าซิ่งพายุ ที่เขาร่ำลือกันว่าเป็นผู้พิชิตทุกสถิติความเร็วแหม่มันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันคือรถรุ่นไหนกันแน่ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ดูครับ ถ้าเปรียบเทียบสมรรถนะระหว่างรถไฟฟ้ากับรถสันดาป รถไฟฟ้าอาจได้เปรียบเรื่องอัตราเร่ง เพราะสามารถให้แรงบิดสูงสุดได้ทันทีที่กดคันเร่ง ขณะที่เครื่องยนต์สันดาปภายใน กว่าจะสร้างแรงบิดสูงสุดได้ต้องใช้เวลา และต้องผสานกับอัตราทดเกียร์ที่ถูกต้อง แต่รถสันดาปก็มีจุดเด่นเรื่องน้ำหนักที่เบากว่า และยิ่งถ้าเป็นรถแข่ง รถไฟฟ้าน้ำหนักมาก ไม่มีทางสู้ได้เลยครับ จนกระทั่งรถสปอร์ตพลังไฟฟ้า McMurtry Spéirling Pure ผลงานของ McMurtry Automotive ในสหราชอาณาจักร ถือกำเนิดขึ้นบนโลก แนวคิดของรถคันนี้นะครับ คือรถไฟฟ้าที่นั่งเดี่ยว น้ำหนักเบา และแรงสุดๆ ด้านขุมพลังนะครับ รถคันนี้เนี่ยติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ด้านหลังคนขับ ทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อคู่หลังฝั่งละตัว มีพละกำลังรวมถึง เจ็ดร้อยสี่สิบหก กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งพัน แรงม้า และด้วยความจุแบตเตอรี่ หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้มันมีระยะวิ่งถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี แต่เคล็ดลับความแรงไม่ใช่เพียงแค่ความเบานะครับ เพราะถ้าเบาและแรง แต่ไม่เกาะถนนก็จะบินหลุดออกจากถนนได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นครับ รถคันนี้ก็เลยใช้พัดลมดูดอากาศ สร้างภาวะสุญญากาศบริเวณใต้ท้องรถ เพื่อให้รถดูดติดกับพื้นครับ พัดลมของ McMurtry Spéirling Pure สามารถหมุนได้สูงสุดถึง สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาที แปรผันตามสมรรถนะความเร็วต่อรอบที่ต้องการ โดยสามารถสร้างแรงกดสูงสุดมากถึง สองพัน กิโลกรัม โดยที่รถไม่ต้องออกตัววิ่งด้วยซ้ำไปครับ และด้วยแรงกดที่มากขนาดนี้นะครับ ทำให้มันสามารถเข้าโค้งสร้างแรงหนีศูนย์กลางได้มากถึง สามจี สรุปสเปคคร่าวๆนะครับของรถคันนี้ก็คือกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่า สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่า ศูนย์ถึงเก้าสิบหก เมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน หนึ่งจุดสี่ วินาที ควอเตอร์ไมล์ใน เจ็ดจุดเก้า วินาที สำหรับรถไฟฟ้าอัตราเร่งหรือว่าความเร็วขนาดนี้เนี่ยดูแล้วไม่เกินความคาดหมายครับ ดังนั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเอง มันจึงต้องไปทดสอบวิ่งบนถนนทางคดเคี้ยว ในมหกรรมความเร็วชื่อดังของอังกฤษ นั่นคือ Goodwood Festival of Speed สองพันยี่สิบสอง ที่มีการทดสอบวิ่งบนเนินเขา ระยะทาง หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ซึ่งรถสารพัดชนิด รวมถึงรถแข่งสูตรหนึ่ง เคยเข้าร่วมการทดสอบนี้ โดยสถิติเร็วที่สุดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหก วินาที เป็นของรถแข่งสูตรหนึ่ง McLaren เอ็ม พี สี่ หนึ่งสาม แต่ McMurtry Spéirling Pure ได้สร้างสถิติใหม่ครับ เพียงแค่ สามสิบเก้าจุดแปด วินาที ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ล่าสุดครับเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา McMurtry Spéirling Pure ยังทำลายสถิติความเร็วของรถแข่งล้อปิด ในสนามแข่งในประเทศเยอรมนี โดยทำเวลาต่อรอบเพียง หนึ่ง นาที ยี่สิบสี่จุดสี่สาม วินาทีเท่านั้นนะครับ แถมเป็นเวลาในขั้นทดสอบที่จำกัดพละกำลัง และการทำงานของพัดลมไว้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังน้อยกว่าสถิติที่รถแข่ง ดี ที เอ็ม เคยทำในรอบ qualify ปี สองพันยี่สิบ ถึง สามจุดเก้า วินาที และเร็วกว่า Hypercar Mercedes เอ เอ็ม จี วัน ถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง วินาทีครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้นะครับ ก็กลับมา X-Ray กันได้ใหม่ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ